ข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ชาวเน็ตสวดยับ หม้อชาบูบึ้มกระจายใส่พนักงานร้าน พอเช็คดูถึงรู้ ลูกค้าทำอะไรลงไปก่อนเรียกเช็คบิล เมื่อไม่กี่สัปดาห์ก่อนนะคะ เว็บไซต์ต่างประเทศมีการรายงานเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดที่ร้านหม้อไฟแห่งหนึ่ง ในซินเจียงประเทศจีน เมื่อลูกค้าโต๊ะหนึ่งของร้าน ประกอบไปด้วยลูกค้าหนึ่งคนเป็นผู้ชาย แล้วก็สองคนเป็นผู้หญิงค่ะ หลังจากรับประทานอาหารแล้วก็ดื่มไวน์เป็นเวลา 3 ชั่วโมง ผู้ชายได้จุดบุหรี่แล้วก็โยนไฟแช็กลงในหม้อไฟที่กำลังเดือดนะคะ เพียงเท่านั้นค่ะ เขายังโยนไฟแช็กที่สองลงในหม้อซ้ำอีก โดยที่ผู้ร่วมโต๊ะก็ไม่ทักท้วงหรือว่าห้ามปรามแต่อย่างใดนะคะ ก่อนจะพากันลุกออกไปด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามทันทีที่ลูกค้ากลุ่มดังกล่าวออกไปจากร้านพนักงานก็รีบเข้ามาทำความสะอาดโต๊ะโดยไม่รู้ถึงอันตรายสุดสยองที่รออยู่ เพราะหลังจากนั้นจู่ๆหม้อไฟก็ระเบิดดังสนั่น น้ำซุปเผ็ดร้อนกระจายไปทั่ว พนักงานทั้งสองเอามือปิดหน้าแล้วก็ถอยหนีตามสัญชาตญาณ แต่น้ำซุปกระเด็นไปทั่วร่างกายแล้วก็เสื้อผ้าของพวกเธอ เช่นเดียวกับที่ร้านสกปรกไปด้วยคราบ โชคดีไม่ได้ยืนชิดกับหม้อไฟมากนัก จึงไม่ได้รับบาดเจ็บรุนแรงค่ะ ภายหลังเกิดเหตุเจ้าของร้านอาหารหม้อไฟกล่าวว่าชายที่โยนไฟแช็กลงไปหม้อไฟอาจจะเมาจากเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แต่ขอยืนยันว่าไม่มีความขัดแย้งหรือการโต้แย้งเกิดขึ้นระหว่างลูกค้าและพนักงานก่อนหน้านี้ ซึ่งก็นับว่าโชคดีมากที่การระเบิดไม่ได้ส่งผลกระทบร้ายแรงต่อพนักงาน เพราะหากใบหน้าหรือมือของพนักงานเสิร์ฟถูกไฟไหม้ ก็จะมีการรายงานเหตุการณ์ให้เจ้าหน้าที่ทราบอย่างแน่นอน และเนื่องจากกล้องวงจรปิดบันทึกเหตุการณ์ทั้งหมดลูกค้าจะไม่สามารถหลีกเลี่ยงความรับผิดชอบได้ ขณะที่กระแสโลกออนไลน์ประณามรุนแรงต่อพฤติกรรมอันไร้สติแล้วก็ไร้จิตสำนึกของลูกค้ากลุ่มนี้นะคะ มองว่าการโยนไฟแช็กลงไปในหม้อไฟถือเป็นการกระทำที่ยอมรับไม่ได้ ไร้ซึ่งจิตสำนึกเป็นพฤติกรรมที่ถ่อยมาก พร้อมพากันแชร์คลิปเหตุการณ์ หวังว่าลูกค้ากลุ่มนี้ที่ได้ดูวิดีโอหรือว่าอ่านคอมเมนต์พวกเขาจะได้เรียนรู้พฤติกรรมที่ไร้ความคิดของตัวเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ